เดี๋ยวพี่ๆวันนี้พาไปชมเหรียญหลวงปู่คร่ำ วัดบางหว้า อำเภอแกลงจังหวัดระยองครับ เหรียญปีสามแปด แต่ผมดูตัวตัดไม่น่าถึงสามแปด ผมก็ไม่แน่ใจนะเหรียญ หาข้อมูลไม่ไม่แน่ชัด แต่เหรียญสวยมาก เรามาลงกล้องดูกัน อยากให้ดูใบหน้าหลวงพ่อเลย แม่ใบหน้าหลวงพ่อคมชัดมาก สวยมาก ดูริ้ว ริ้วข้างขอบตาหลวงพ่อสองฝั่งเลย คมเลยนะ คมเป็นสันเลย ดูเม็ดตา เม็ดตา เม็ดตาขวานี่แบบ ไม่ได้กลมนะ ดูเม็ดตา เม็ดตาซ้าย มีวงกลมแล้วก็มีจุดข้างใน ข้างใน ดูที่หน้าผาก รอยผม รอยผมเป็นธรรมชาตินะ ดูหู สองก็ติดคมๆเลย ดูขอบ ขอบกระหนกเด้งๆเลย ขอบกระหนกเด้งๆเลยเห็นไหม ขอบกระหนกเด้งๆเลย ให้ดูตัวตัด ผมว่าจะเป็นปี ไม่น่าถึงสามห้า ดูจากตัวตัดนะ คมเลย ลึกเลยเห็นไหม เหมือนที่ผมบอกเนี่ยตัวยันตัวเนี้ย ตัวยันพวกนี้ต้องคมเห็นไหม ปลายต้องแหลม เห็นไหม ถึงจะเป็นยันนูนหรือยันตอก มันก็ต้องคม ยันจมหรือยันยันนูนก็ต้องคมเหมือนกัน ดูการตอก ตัวหนังสือคมๆมาเลย ดูหูห่วง ไม่มีรอยอะไรทั้งนั้น มาดูหน้าหลวงพ่ออีกทีนึง ดูสันแก้มตรงเนี้ยคมมากนะ เนี่ยสันตรงเนี้ย ตรงแก้มเนี่ย คมมากเลย คมเป็นสันเลยล่ะ ฝั่งนี้ก็คมนะ ดูเป็นร่องลึกลงไปเลยเห็นไหม แล้วก็มีรอยของการแกะพิมพ์ รอยเหี่ยวย่นเห็นไหม รอยผิวไม่ไม่เรียบตึง มีแบบรอยขูดรอยขูด ไม่พิมพ์ โอ้คมมากดู จับพระต้องจับพระแบบ ดูให้ออกก่อนว่าเป็นพระปั๊มอ่ะ อย่างแรกต้องดูให้ออกก่อนว่าเป็นพระปั๊ม ถ้าเป็นพระปั๊มก็ มีสิทธิ์เป็นพระแท้แล้ว ดู ดวงตาลึกมาก แม้ดวงตาลึกมาก ดู ลึกลงไปเลย ช่วงช่วงขอบตาเนี่ยก็เป็นชั้นเลยนะ ขอบตาเนี่ยเป็นชั้นเป็นชั้น นี่เหมือนกันเป็นชั้นสองชั้นเห็นไหม คมๆเลยเห็นไหม คมๆไปเลย ดูปากหลวงพ่อ สวยนะเหรียญนี้เป็นเหรียญสวยนะ แต่เหรียญราคาไม่แพงเหรียญหลักร้อยเอง แต่เหรียญสวยน่าเก็บ เหรียญพุทธศิลป์สวยอย่างนี้ผมชอบเก็บไว้ มีสองเหรียญละ เหรียญนี้มีสองเหรียญละ แต่ผมดูจากขอบตัดแล้วไม่น่าถึงหน้า สามแปด แต่ในข้อหาข้อมูลมาในนั้นเขาว่าปีสามแปด ผมดูจากตัวตัดไม่น่าถึง ดู หลวงปู่คร่ำแบบคมๆลึกๆลงไปเลย ลึกๆเลย ดู ชอบร่องแก้มพ่อมากคมมาก กับดวงตาลึกมาก เห็นมีเก๊แล้วเหมือนกันนะ โอเคครับไว้แค่นี้ก่อนนะครับพี่ๆติชมได้นะครับชอบไม่ชอบ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับพี่ๆเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ เอาไว้ชมเล่นๆพี่ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ